เหมาแล้วครับบอสขอบพระคุณครับตอนนี้อยู่ในกลุ่มเหมาน่าจะประมาณสามพัน สามพันกว่าคนหรือยัง ครับผมขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับที่อุดหนุนและสนับสนุน ได้ อันโทรศัพท์เครื่องนึงไอ้ไปใส่บ่ ว่างอยู่หันบ่ มันอยู่ในโหลด
ไอ้เอาลงมาเบิดไป
ไอ้ไอ้มีความรู้สึกว่าไอ้เอามาเหมือนแล้วไหม นี่ไอ้
อีกเครื่องหนึ่ง
เบิ้งให้หนูบ้างแม่นะครับหาไอ้ เหมาแล้วจ้าขอบพระคุณครับ เคยสนับสนุนเคยเบิ่งเคยแย่งกันมาก็จะถิ่มกันเด้อครับไปต่อน้ำกัน มาน้ำกัน บ่เห็นหลายคนอยู่ในกลุ่ม อ๋อ งานทุ่งศรีเมืองวันที่เก้านะครับปกติแล้วอ่ะ ปกติแล้วคือผู้จัดเขาจะไลฟ์ต่างหากแล้วทีนี้ คือเพื่อนกับปีที่แล้วเหมือนปีที่แล้วอะครับแต่แต่รอบนี้ผมก็ขอว่าแบบแจ้งผมเนิ่นๆหน่อยผมจะได้มา มา พาแฟนคลับที่อยากสนับสนุนนะเขาคุ้มปีที่แล้วเราไม่ได้เข้ากลุ่มกันเลยเมื่อถึงวันแล้วผมถึงรู้ว่ากลุ่มมันอยู่ตรงไหน งานทุ่งศรีเมืองวันที่เก้านี้มีแอนด้วยนะครับแต่เป็นเวที production production ใหญ่ อุ้ยพี่อิวส่งดาวให้พันดวงขอบพระคุณครับ ดูไม่ดูก็เหมา เคยสนับสนุนยังไงก็เหมาให้ทุกครั้งจ้าขอบพระคุณครับ บางคนบ่มีโอกาสได้เบิ่งเลยแต่ก็อยากสนับสนุนอยากให้สนับสนุนอยากให้ มันก็เป็นการ สนับสนุนในสิ่งที่ที่ดีเนาะเป็นเป็นการแบบ จริงๆแล้วคือ การแสดงเนี่ยแต่ละปีเราก็พยายามที่จะให้ทุกคนมีความสุข มีความสุขในการเบิ่งการแสดง โดยที่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีไลฟ์สดมีอะไรมีคลิปมีอะไรดูแต่พยายามเปลี่ยนเพราะว่ายันทุกคนเบื่อเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนสคริปต์ซึ่งมันทำได้ยากมากมันคนเยอะ อย่างอย่างของแอนเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนยากเท่าไหร่แอนร้องได้แดนเซอร์เขาแดนเซอร์เขาจะเป็นอีกคนละ skill กับแดนเซอร์หมอลำนะครับน้องๆแดนเซอร์พวกนั้นเนี่ยเขาอ่าของวงอรดีแบนด์เนี่ยก็คือจะเป็น มันมันน้อยคนด้วยแล้วก็มีไหวพริบด้วยความที่น้องๆเขาเขาเป็น อ่า เขามีความชำนาญในการเรียนรู้จังหวะเพลงมาเยอะกว่านะฮะแล้วก็มีน้อยสี่คนมันก็คุยกันง่ายนะครับมันก็เปลี่ยนว่าอยากเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนได้ตลอดง่ายๆเลยแค่นักดนตรีแกะเพลงแอนร้องได้แดนเซอร์ก็จวดได้แต่แต่ของพอมันเป็นของวงใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เวลาเพราะมันคนเยอะ ครับมันคนหลาย พี่มายุรีเราอาจันทบุรีเจอกันนะครับ เพื่อ อืมขอบพระคุณดาวจากคุณแม่ศรีนวลนะครับผม พรุ่งนี้ใครอยู่ใกล้แต่มันก็เป็นรางวัลนะรางวัลเกี่ยวกับเครือข่ายมหาลัยเนาะก็เป็นรางวัลเชิดชูเกียรติที่เรา ให้ความร่วมมือกับมหาลัยในโอกาสที่ฉลองมึงสถาปนามหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ผมก็เพิ่งได้รางวัลแรกนี่แหละของของมมส รางวัลคนดีศรีมหาสารคามก็ได้แต่ไม่ได้ไปรับ ตอนนั้นติดงานไก่ซึ่งเหมือนกับบสบายก็เลยแบบ ไม่ได้เข้าร่วมการรับรางวัล ทุ่งศรีเมืองเก้าสิบเก้าดูเช่นเคยครับพรุ่งนี้วันสุดท้ายในการโอนอ๋อ ยินดีด้วย The Boss Boy ขอบพระคุณครับพี่ชยดา ขอบพระคุณพี่ชวีวันนะครับคุณแม่ชวีวันส่งดาวให้ยี่สิบแปดดวงขอบพระคุณนะครับ แตงโมผีไดครับเนี่ยจ้าเอากินอีกตอนหนึ่งได้ไหม ทำโทรศัพท์หล่นหายไปไหน เห็นบ่พูดโทรศัพท์ไอ้ก่อน ไอ้ไปว่างเลยใส่วะ อยู่บนรถหรือเปล่า อยู่บนรถบ่
ไอ้ก็เพิ่มมัน ที่นาเล สลิงออกไปสองตัว
ได้ครับบอกเขาด้วย
แล้ววันนี้ให้อีเบียขึ้นไฮดรอลิก
ได้
กระบะลงโคก
โอเค
มันเป็นกระบะเขียวมาใหม่ขึ้นสลิง
แดนเซอร์เขาตามมาวันที่เจ็ดเลยคือหันผู้ใดบ่มาวันที่เจ็ดมืออื่นเนี่ยบ่มาคือจ่ายขีดเส้นเบา
ไอ้ที่ห่างไอ้ที่ย้อนมา ลา เพราะว่าจบปสนขอมาวันที่เก่าเลยว่า
มันลาไปตั้งแต่มือไหน
อ่า วันที่วันที่สอง
อืม อันนี้จำเป็นบ่เป็นอย่าง ไพ่เดียวมัน
อ่าไอ้กอบมามืออื่นแต่ห่างซุ้มที่ตอนลงนี่กันไง เออนั่นไงสามสี่คนมาเหมือนกันเบิดแล้ว
อืม คือขันบ่มาก็บ่ต้องเอาดอกมันเสียระบบ ให้คือจากหัวอยู่ เอี้ยน อีจิ้นจังล้าเป็นเดือนพะนะ ไอเห็นมันมันก็บ่ยกมือไหวเด้ แต่เสยเราวันนี้ไอ้ก็เห็นมันไอ้ก็ยังงงว่าเอ้า ไอ้ นี่มันนี่ไอ้วางโทรศัพท์ไปใส่วะ พี่วิทย์ไปเก็บไปบ่ พี่วิทย์เห็นโทรศัพท์ผมบ่
งานไปแล้วบ่มีอันนี้ของพี่วิทย์บ่
โทรศัพท์อันอยู่ทั้งรถกับผมนี่บ่
บ่
เครื่องนั้นมันสิแบตแบตมันสิออนพร้อมนี่แบตสิหมดโอ้อยู่หลังเบาะ หลังเบาะอาร์ตแม่นี่มันเป็นซองอย่างนี้
หลังบ่อา
อืม หลังเบาะอันคนขับแหม่โอ้หลังเบาะอันอาร์ตอาร์ตใช่ไหมข้างหลังเบาะมันอยู่มีซอง ไอ้ลืมคุยกับแอนเหรอเอาไว้หันเลย พี่อิ๋วเป็นไงบ้างครับสุขภาพช่วงนี้ อยู่กับน้องทัศน์หรือเปล่าวันนี้เห็นช่วงเติมน้ำมัน อืม ไอ้ไม่ครับ น้องของน้องทัดเพิ่นผมดึงเพิ่นเขาเป็นแอดมินเพจ ฝากแอดมินทัดเนี่ยด้วยครับก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ ผมบอกพยายามอัปเดตแบบทำเป็นคลิปหน่อยเมื่อเช้านี้ เมื่อเช้านี้ไปถ่ายอันไล่สดเติมน้ำมันบัดนี้ก็เป็นฟิว เป็นฟิวคือจังเพจส่วนโตนี่ไหม ผมก็เลยลบ ซองใส่หน้าเจ้าของเดี๋ยวเบิ่งหนวดก็บ่กล ทุ่งสีเมืองทุ่งสีเมืองไงเขาเขาแบ่งครับแต่เขาก็ทำทุกปีแบบเหมือนปีที่แล้วก็ทำเก้าสิบ ปีที่แล้ว เท่าไหร่ครับ จำได้ไหมครับงานทุ่งสีเมืองปีที่แล้วเราซื้อบัตรเท่าไหร่ อืม ขอบคุณพี่ สู่ไปน้ำกัน
ได้กันดี
งานดีขอบคุณครับ แบทเมิร์ดพร้อม อืม สายชาติก็บอกมามานี่ อาร์ต น้องอาร์ต ไอยืมสายชาร์จเนี่ย ไอโฟนไอลืมออกมาจากบ้าน บอสิธรรมดานี่ ยืมเนี่ย พี่เอ๋วขอให้ ขอให้รอบนี้ขอให้สำเร็จนะครับพี่สาวผมอยากเห็นร้านแล้ว พี่อิ๋ว เอ บี ก็กำลังทำลูกเหมือนกัน ราคาสำเกาจาเก้าสิบเก้าบาทอ๋อครับผม แนะนำบอสเราจะย้ำลงเลยบอกคนดูน้ำแน่บางทีเราลงแบบ ตนผู้เลย <laughs> น้องทัด เดี๋ยวเจอน้องทัดมาก่อน เดี๋ยวมาเปิดตัว มาเปิดตัว แอดมินนะครับหลานมันเอามาเห็ดคอนวอยน้ำบันนี้ก็ทึ่งเลียตน ลูกแม่รัดลูกไส้หลาแล้ว เอิ้นเอิ้นน้องทัดไม่อายเนี่ยอยู่ใส่บุ้ง ย่างเอิ้นมัน หลานลูกไส้แม่รัดลูกไส้หลาแม่รัด มาเฮ็ดคอนวอยบ่เรียนหนังสือเรียนบ่จบ มีผู้สาวเอาผู้สาวมาอยู่ อ่า ไอเอาผู้สาวมาอยู่ มาอยู่บ้านนำเลย แล้วก็เจ้าของก็บ่เรียนก็มาให้เฮ็ดคอนวอย เฮ็ดคอนวอยก็ เลียโตน แนวเด็กน้อยเนาะใจบ่เอาบัดนี้มือเมื่อยก็บ่เฮ็ดจังซี่แหมมาน้ำหมู่ก็บ่ได้เงินเงินออกเอ้าคือเบิ่งรายชื่อน้องทัดคือบ่มีเงินค่าแรง บ่มีค่าแรงพอบ่เฮ็ดฮะ
ท่านทักอาบน้ำมาท่านครับ
โอ้บอกบอกขึ้นมาหาหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะแนะนำมีถ่ายไกลอ๋อคืออย่างนี้ครับบางทีที่ อ่า ไลฟ์สดที่หน้าเวทีนะครับของน้องทัด ไลฟ์สดหน้าเวทีบางวันมันอาจจะไกลหน่อยเพราะอะไรครับบางทีคือคนมันเยอะคนแน่นแล้วทีเนี้ยพอเราไปตั้งเสาโทรศัพท์ ครับ พอเราไปตั้งเสาไลฟ์สดตั้งโทรศัพท์ไว้หน้าเวทีแล้วคนก็ต้องไปเฝ้าโทรศัพท์ถูกไหมฮะต้องไป control โทรศัพท์มันก็เป็นการยืนบังคนเราเพิ่นกะ แต่ถ้าเป็นกรุงเทพที่เขาเจ้ายืนฟังลำมันคงสิบ่มีปัญหาอย่างแต่ว่าอยู่บ้านนอกเฮาเพิ่นนั่งฟังไหมครับ เพิ่นนั่งเบิ่งหมอลำแล้วทีนี้มันก็เลยแบบมันอาจสิบ่เหมาะนะฮะบางมือก็เลยต้องไกลแล้วก็พยายามซูมเอา นะครับแต่ว่าหลักๆก็คือไลฟ์สดเราที่เราซื้อเหมาเหมามันจะมีสามรอบหลักๆที่จะเป็นไลฟ์ใหญ่นะครับที่เป็นทีมกล่องใหญ่ ภาพเสียงคมชัดแต่ว่าวันไหนที่มีแอนหรือมีวันไหนที่มันพิเศษนะฮะ อ่า ที่ที่มันเป็นสถานที่ดีๆหรือคนเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะเอาโทรศัพท์ไปไลฟ์ในกลุ่มแถมให้ทุกคนดู นะครับยัดเข้าไปให้ทุกคนได้เบิ่งฟรีก็จะเป็นไลฟ์ผ่านโทรศัพท์แต่ว่า ก็ผ่านระบบเสียงนะครับเอาเดี๋ยวนี้คือสื่อสื่อสายต่อจากมิกนะครับ แต่มันอาจสิภาพบางเมื่อสิไกลแน่นะครับแต่บางวันถ้ามันไม่มีอะไรมันก็ถ่ายใกล้ๆได้ครับ